ในช่วงนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของธงเพราะว่ารายการของเรานะครับเคยเอาธงชาติไทยเนี่ย มาให้ดูไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วธงแรกหน้าตาเป็นยังไงแต่วันนี้ครับเดี๋ยวจะมา พูดถึงอีกหนึ่งธงกันบ้างดีกว่าจากธงวงจักรสู่ธงช้างเนี่ยจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวดังในอดีตครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 4 ประเทศไทยมีการทำสนธิสัญญากับชาติตะวันตกมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงมีพระราชดำริว่าสยามจำเป็นต้องมีธงชาติใช้ตามธรรมเนียมของชาติตะวันตกจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ธงพื้นสีแดงมีรูปช้างเผือกเป่าอยู่ตรงกลางหันหน้าเข้าหาเสาธงเป็นธงชาติโดยไม่มีวงจักรล้อมรอบตัวช้างต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ธงที่ใช้กับเรือหลวงถูกปรับรูปแบบอีกครั้งจากช้างเผือกสีขาวธรรมดาปรับให้เป็นช้างทรงเครื่องยืนแท่นหันหน้าเข้าข้างเสาเนื่องจากช้างเผือกเปรียบเป็นเครื่องแทนตัวของพระมหากษัตริย์แล้วดังนั้นการปรับให้ช้างทรงเครื่องยืนแท่นจึงเพื่อความสง่างามและความเหมาะสมกับชั้นของพระมหากษัตริย์และในปีพุทธศักราช 2434 ได้มีการจัดทำพระราชบัญญัติธงฉบับที่ 1 เป็นแบบอย่างของธงสยามที่รับรองเป็นกฎหมายเล่มแรกว่าธงชาติสยามเป็นแบบไหนโดยพระราชบัญญัติธงฉบับที่ 1 ข้อที่ 13 ได้ระบุไว้ว่าธงชาติสยามเป็นรูปช้างเผือกเปล่าพื้นแดงใช้ในเรือกำปั่นและเรือทั้งหลายของพ่อค้าเรือกำปั่นและเรือต่างๆของไปเวททั่วไปในชาวสยามประกาศมาแต่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทลงวันที่ 25 มีนาคมรัตนโกสินทร์ศก 110
นี่คือหน้าตาของธงในแต่ละวิวัฒนาการแล้วกันนะครับของธงชาติไทยนั่นเองแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะแค่เคยเห็นธงที่เป็นช้างแล้วก็มีวงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เองก็มีหลากหลายรูปแบบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีมาอัปเดตเรื่อยๆจนถึงธงที่ใช้อยู่ปัจจุบันเลยติดตามได้ในช่วงข่าวดังในอดีตนะคะ
ใช่แล้วครับ